สวัสดีครับ ด้วยศรัทธาประชาชนคนรากหญ้า เขาตั้งใจเลือกท่านมาเข้าใจไหม ด้วยความรักภักดีและห่วงใย แล้วถามใจว่ามีไหมมิตรไมตรี เขาตั้งตาคอยดูอย่างสร้างสรรค์ เขารอวันที่ท่านทำหน้าที่ เขาอยากเห็นท่านเป็นกลางวางตัวดี รู้ตระหนักรักศักดิ์ศรีมีวินัย เขาทุ่มเทความรักไม่หักเห เขาทุ่มเทศรัทธาทั้งหมดให้ เขาไม่หวังเอาประโยชน์โปรดเข้าใจ เขาหวังเพียงขอให้ได้ผู้แทนดี เขายึดมั่นลั่นปากจากใจเขา ถึงอย่างไรก็จะเอาอย่างเต็มที่ ภายใต้กฎใต้ร่มฉัตรและความดี จงทบทวนให้ถ้วนถี่ที่สมควร อย่าหลงตนจนทำลายสายใยรัก ไม่ยอมงออย่าขืนหักกระอักกวน อย่ากระทำเอาตามใจที่ไม่ควร ให้ประมวลทวนทบให้ครบครัน สายกระแสแค่ชั่วครู่อยู่ไม่นิ่ง หมดระยะก็จมดิ่งไร้สีสัน แต่ความดีที่สร้างไว้ให้แก่กัน จะสะท้อนผลอนันต์นิรันดรครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ทุกชีวิตล้วนมีจุดยืนของตัวเอง มีภาระหน้าที่แตกต่างกันไป แต่ที่ทุกคนมีเหมือนเหมือนกันก็คือ คุณค่าความเป็นคน สวัสดีครับ